พักให้คาราเมลเย็นตัวลง
พิมพ์คาราเมลคัสตาร์ดนะคะ เราสามารถเลือกใช้ได้หลากหลายพิมพ์เลยค่ะ ตรงหน้าเน็ตนะคะ จะมีพิมพ์เป็นเนื้อแก้วนะคะ แล้วก็เป็นพิมพ์กระเบื้องหรือว่าเซรามิกนะคะ แล้วก็พิมพ์อลูมิเนียมค่ะ ซึ่งวันนี้เน็ตจะใช้เป็นพิมพ์อลูมิเนียมนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลาง เก้า เซน แล้วก็สูง ห้า เซนค่ะ
ได้เวลาทำเนื้อคัสตาร์ดกันแล้วค่ะ ส่วนผสมมี ห้า อย่างคือ ไข่ไก่ น้ำตาล นมสด วิปปิ้งครีม และวานิลาเพสต์ ไข่ไก่เป็นส่วนผสมที่สำคัญที่สุดในการทำคัสตาร์ด สัดส่วนของไข่ไก่และไข่แดงเป็นตัวกำหนดเนื้อสัมผัสและรสชาติของคัสตาร์ดค่ะ ไข่แดงเป็นไขมันจะให้ความครีมมี่และให้สีคัสตาร์ดที่เหลืองสวย ส่วนไข่ขาวมีทั้งน้ำและโปรตีน ซึ่งเมื่อโปรตีนในไข่สุกจะทำให้คัสตาร์ดเซตตัวเป็นรูปทรงตามพิมพ์ค่ะ
ก่อนที่เราจะตีไข่กับน้ำตาลนะคะ เน็ตจะไปอุ่นนมกับวิปปิ้งครีมก่อนค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการต้มค่ะ
นมสดเป็นส่วนผสมสำคัญรองลงมาจากไข่ไก่ ประกอบด้วยน้ำ ไขมัน และโปรตีน ซึ่งจะช่วยให้คัสตาร์ดเนื้อหยุ่นเด้ง ส่วนวิปปิ้งครีมมีสัดส่วนของไขมันเนยสูง ทำให้เนื้อคัสตาร์ดมีความข้นมันค่ะ สูตรนี้เน็ตเลยใช้นมสด สี่ร้อย กรัม กับวิปปิ้งครีม หนึ่งร้อย กรัม ซึ่ง test มาแล้วว่าจะได้เนื้อคัสตาร์ดที่ firm แต่นุ่มนวลละลายในปากค่ะ
แต่ถ้าใครชอบ texture ที่นุ่มกว่านี้ กินแล้วละลายในปากให้ปรับสัดส่วนของนมขึ้นค่ะ ส่วนถ้าใครชอบแบบ firm ๆ แน่นๆหน่อย ให้ปรับสัดส่วนของวิปปิ้งครีมขึ้นค่ะ